นูทริไวต้า
นูทริไวต้า
เมื่อมีอาการขาดวิตามินรวมและเกลือแร่ใช้นูทริไวต้าแค่วันละ1แคปซูลป้องกันการขาดวิตามินรวมและเกลือแร่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยานูทริไวต้าจาก
Mega We Care
อยากอวดผิวสู้แดดต้องนีเวียซันกันแดด CNE การันตีด้วยยอดขายกว่า 1 ล้านชิ้นท้าพิสูจน์พลังวิตามินซีเข้มข้น ซึมไว พร้อม double lock วิตามิน ผิวดูใสขั้นสุด ลองเลย
ใหม่ Wall's Blast Salted Caramel Almond อร่อยกับช็อกโกแลตอัลมอนด์เวเฟอร์บอลและซอสคาราเมล รวมทุกความอร่อยไว้ในแท่งเดียว ใหม่ Wall's Blast Salted Caramel Almond อร่อยไม่ซ้ำทุกคำที่กัด
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
เทพไทยให้ใช้แค่นิดเดียว ไม่คิดว่าปากจะสะอาดครับ แต่พอลองใช้ปุ๊บปากสะอาดไม่น่าเชื่อ สะอาดทั่วทั้งช่องปากเลยครับ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียว ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ปากสะอาดจริง ๆ ครับ
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้ แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
สู้สู้ซ่ามิรินดาสู้สู้ซีซีอย่างนี้สิมิรินดาพวกเราสู้ซ่าปล่อยออกมาเต็มที่ถ้ามันสักทีมันต้องมีมิรินดาอร่อยซ่าไม่มีหมด
จุดดำไม่กลัว จุดดื้อไม่มี บอกลาจุดดำดื้อ
ด้วยนีเวียซูเปอร์เทนมีซูเปอร์วิตามิน 100 เท่า ซึมลึก ผิวดู bright ใน 7 วัน ไกลจุดดื้อมีแต่จุดเด่นนีเวียซูเปอร์เทน
ใหม่เลแม็กซ์ผสานสองความอร่อยสไตล์เกาหลีรสกุ้งย่างซอสโคชูจังรสกุ้งก็เข้มรสซอสก็ข้น อร่อยแม็กซ์พลาดได้ไงเลแม็กซ์ใหม่รสกุ้งย่างซอสโคชูจัง